อ้าเย็นให้น้ำนี่
เย็น
อุ้ยอากาศหนาวๆมาลงน้ำอีก
ลูกฮักบ่เอาเกิบมา
โอ
ผัก้ใหญ่ยาวเนาะ
บัก
อ่ะ อ่า
นี่พี่น้องนี่ นี่
เดอันยังสิแก่ก็มีหลาย
จะเฝ้าเออดิ อันนี้เกี่ยมแก้พี่น้องนี่นี่ เฝ้าได้ไหม
อันนี้แก่แล้วแก่แล้วเด้
เดี๋ยว
โอ้หลายหลาย
โอ้นี่แก้หลายแล้วนี่
เอ้ย โอ้ขาโศกโอ้
เบิ่งดูเฮียงมึงดูสำไหนเบิ่งแม่นี่
เบิ้ง ปลายาวกว่าโซอันซ้ำโศก
เออ เอาเก็บ โอ้เป็นหลายเนาะแนวเนาะโอ้หลายหลาย
โอ้ หลายหลายหลาย สำเสียวหันได้ยังบักหลายๆยาวกว่าโศกก็มีตัวนี้คือสิยาวกว่าโศก
นี่ตัวนี้ถ้ามันแก้
โอ
ยาว้กว่าศอกอีกนี่พี่น้องพันประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ยาว ยาวกว่าศอก
พันมักถั่วพูประมาณนี้
เดียวหนึ่ง <laughs> ว้าวศอกกว่า ลึกตัวนี้คือกันเลย
โอ้มีแต่ดอกงามๆเนาะ
โอ้บักยาวๆ
เอาพันมักถั่วพูเออลงมึงตัวนี้
อืม
นี่พี่น้องพันมักถั่วพูประมาณนี้สิเจ้าดิเด้อ
นี่ ศอกกับดิ้วหนึ่ง
อืม อ๋อนี่แม่เกี่ยมนี่ดิมันกำลังเกี่ยมเป็นเป็นแล้วบ่นี่แม่นี่
อืม เออเออ
นี่นี่
มีพร้อมแบ่งปันให้พี่น้องปีนี้นะ
หาพุ่นพุ่นแม่ไปเอาทั้งพุ่นแม่พุ่น เออ มีพร้อมแบ่งปันปีกายมีคนจะได้หลายหลายแต่ว่า
อืมแต่บุทันบุทันใหญ่ปีกาย
อืมบ่ทันมีให้ นี่คือเจ้าบุญพักกันจองคอยดำเสร็จแล้วเนี่ย งาม
โอ้อันนี้อันนี้มัน มันแรงโพดเนาะอันนี้เนาะตัวนี้เนาะ
เออนี่โอ้ระวังมันหัก
โอ้มันบุทันยาวอัน มันหมักมันอัน มันกิ้วนะมันหัดแรง
อืม นี่นี่โอ้แม่นี่นี่ นี่
ครับครับ โอ้
อืมจุ่มน้ำพี่น้องไอ้นี่
หลายเห็นดิ โอ้หมากยาวแท้ๆพี่
แมวนี่เนี่ยนี่ก็เอาก่อน
ฮะ โอ้หลายเนาะ
อืมเป็นลาย แต่ว่าเมื่อกี้เราเห็นหน่วยยาว
นี่ยาวเอาเลยดิ
ๆนี่นี่นี่
นี่ มันโค้ง <laughs> เป็นมะขามโค้ง
นี่บทแก้คักจังเลย เด้ สองสามฝักแถว
แถวแถวพุ่นบุมีแล้วเนาะ
อืม
หน่วยนี้กันยาว นี่กันยาว
นี่พี่ข้างนอกพี่
นอกก็มีอีก
ดิ
เออเอา
เด้
ตกมาก่อน มันมีเครือหลายโพดจังน้อยจะไปตัดเครือให้มัน
แล้วมันกำลังสิเป็นอีกแล้วนี่เห็นบทเริ่มเป็นดอกอีกนี่
เออมันก็เริ่มไหม โอ้โห หมากน้ำมันน่ะ น้ำหนักดีเลยหมากป้าป้าเนี่ยมาก่อนแถวนี้ น้ำหนักมันดี
จะไปเบิ่งเทิงๆพุ่นเอา
อยู่ใส่
ว่าไปเบิ่งเบิ่งนี่นี่ ตัวมันบ่ทันแก้ค่าก็บ่ฟ้าเอาเด้อ
อืม
นี่นี่ หัวหน้ามือจะยืดขึ้นพุ่น
ครับตัวนี้ก็แมน ตัวนี้ก็แมน
นี่สิเจ้าเบิ่งว่าไงจับโซ่เบิ่งดูสี่ห้าหน่วยบอกหลายๆหน่วยนะ
ฟ้าฟ้า
อ๋อคักอะไรพี่น้องเบิ่งพันเด้อ
มันไป มันไปบ่ได้
นี่
เกือบโอ้
นี่เบิ่งนี่
โอ้เด็ มันยาวๆเห็นบ่
ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อพันนะ
เด็ เด็
นี่ผู้ใดต้องการผู้ใดสนใจ
เด็
สั่งมาได้เด้อกำลังเก็บพันธุ์สุเจ้าเอ้ย มาบักยาว มาบักยาว นี่อยู่ในนี่กันเนี่ยบอกดิ นี่หน่วยนี่นะ
เออเบิ่งอีพ่อว่างัว ยันงัวเข้ามากินหัวอาหาร
อืม
เบิ่งก่อน ไม่ใช่เบิ่งหรอกเบิ่งงัวก่อน
ไปลงมาอีกแล้วฮะนะ แล่นลงมาอีกแล้วบักอันนั้น
สมโพอันอีพ่อห้องเนาะ
เฮ้ย ไอ้ มันแล่นมาอย่างหัน ชื่อแทนนำก้นมาพี่ มา
มักบวบกะ ยาว
คุล่ามันไปหามึงแล้วเด้อฮะนะ อืม
โอ้มา
โอ้หมักยาวขนาดพุ่นนะพี่น้อง
โศกไป
ประมาณนี้เด้อพันเด้อเบิ่ง
โศกไป
ยาวให้ยาววันเอาไหมเนาะอ๋อ
เออ เด็กหมากมันง่ายตัวนี้ไม่เฮ็ดหักตัวนี้
อืมหมักบักยาว
เอาเกือบ หมดแล้วเนาะมันนี้เนาะ